เราได้ไปอินเดียปุ๊บคือมันพลิกเลยค่ะ ยอดการขายยอดนำเข้ายอดอะไรของเรามันเยอะขึ้นแบบมันมหัศจรรย์นะคะ 30-40% ไปไหว้วัดแขกทุกวันแล้วแอร์ก็ไปที่เกสรไปทุกวัน เมื่อก่อนนี้แอร์ก็เป็นเหมือนสายเซเลบนิดนึง มีพวกแบรนด์เนม เดี๋ยวนี้ชอบชุดพาหุรัดมากกว่าค่ะ เอาพระแม่อยู่ไกลๆ
จะได้อุ่นใจ
ให้พระแม่ช่วย มีมรสุมชีวิตเรื่องครอบครัว ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ได้มาเจอหมอจุ๊บ หมอจุ๊บก็บอกว่าให้เราแนะนำให้เราไปปฏิบัติ เราได้ยินว่าเขาจะไป เราเลยฝากเงินเขาไปทำบุญ พอเราไปทำฝากเงินเขาไปทำบุญเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกแบบว่ามีอยู่ช่วงนึงเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมใจเราเย็นจังเลย เรามีความรู้สึกมีความสุขจังเลย มีความรู้สึกเหมือนเย็นน่ะ เหมือนคนมันรู้สึกแบบมันเย็นนะคะ ร่มเย็นอะไรประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวสักพักนึงหมอจุ๊บก็ส่งข้อความมาบอกว่าทำบุญให้แล้วนะคะ เราก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้ละ ฉันต้องไปละ เราได้ไปอินเดียปุ๊บเนี่ยคือมันพลิกเลยค่ะ ชีวิตที่มรสุมไม่ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ธุรกิจกัญชาที่เป็นธุรกิจใหม่ ก็ลงทุนไปเยอะอยู่ ลงทุนไปเป็นหลายร้อยล้านอยู่ใช่ค่ะ
หลายร้อยล้าน
แต่ทีนี้เสร็จแล้วพอไหว้พระแม่มาพระแม่ก็อวยชัย เราก็มียอดการสั่งซื้อที่ดีเข้ามาค่ะ
มามากขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยเหรอ
มามากใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ผลไม้ยอดนำเข้าเยอะขึ้นเป็น 30-40% คือตอนนี้คือแบบเชื่อ 100% ว่าแบบว่าท่านช่วยท่านมีจริง
ทำไมถึงเชื่อ 100%
เพราะว่าจากที่เราประสบการณ์ส่วนตัวที่เรานั่นมาคือยอดการขายยอดนำเข้ายอดอะไรของเรามันเยอะขึ้นแบบมันมหัศจรรย์นะคะ
เรามีเทวรูปบูชาที่บ้านไม่พอ
มีด้วยค่ะ แต่ว่าท่านชอบให้ไปหา เป็นเหตุผลหนึ่งทำไมแอนถึงไปอินเดียทุกๆ2เดือน ท่านอยากให้เราไปหา อยากให้เราไปพบ อยากให้เราไปคุย ไปไหว้วัดแขกทุกวัน และแอร์ก็ไปที่เกสรไปทุกวัน <laughs> ไปไหว้พระแม่ค่ะ ไปหา ไปรายงานตัว คือท่านน่ะจะชอบให้เราไปหา ท่านจะชอบให้เราไปไหว้ ถ้าทางสาย เพราะว่าแอร์ก็ปฏิบัติ แอร์ก็กรรมฐานด้วย ถ้าทางสายพุทธก็คือแบบประมาณว่า เอาที่สะดวก เอาที่ใจสบาย แต่ว่าสำหรับทางฮินดูนะ จากผลที่แอร์ได้คือท่านชอบให้เราไปหา ท่านชอบทดสอบ ท่านชอบมีบททดสอบว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไง ท่านจะชอบทดสอบเรา ทดสอบความศรัทธาของเราว่าเรามีมากขนาดไหน ตอนนี้คือแบบยอมรับเลยว่าอิน
ยอมรับ
<laughs> ยอมรับเลยว่าอิน แอร์มีชุดอินเดียนี่ประมาณ30กว่าชุดในห้องทั้งเปลี่ยนเป็นแขกไปแล้วค่ะ
เออทำไม
ก็ยังคิดอยู่ว่าสงสัยชาติที่แล้วเราจะเป็นคนแขกไป <laughs> บ่อยค่ะ
แต่งในชีวิตประจำวันด้วยไหมคะ
ก็มีค่ะก็แต่งด้วย
ไปทำงานไปออฟฟิศอะไรแต่งไหม
ก็แต่งมั่งอะค่ะอาจจะไม่ได้ทุกวันแต่ก็แต่ง
แล้วคนมองไหมคนถามไหม
เขาก็ชมอะค่ะว่า <laughs> ชุดสวยชุดสวยเมื่อก่อนนี้แอร์ก็เป็นเหมือนสายเซเลบนิดนึงก็สายทำงานก็ใส่พวกมีพวกแบรนด์เนมเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ว่าเรารักในพระแม่เราก็เปลี่ยนมาสไตล์มาเป็นสไตล์อินเดียเดี๋ยวนี้ชุดแบบนี้มากกว่า
มีแต่ชมใช่ไหมก็ไปออฟฟิศ ชอบแบบนี้มากกว่าชอบชุดพาหุรัด หรือชอบ
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ชอบชุดพาหุรัดมากกว่า
accessory ด้วยเครื่องประดับเนาะเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าใส่
มีแต่ใส่ของแขก
เครื่องประดับมู
ใช่มีแต่ของมู <laughs> มีแต่ของมูใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเพชรเพิดอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวนี้มูเต็มตัวค่ะ ปกติแอร์กรรมฐานทุกวันตอนตีสองกว่าตีสองกว่าชั่วโมงครึ่งกรรมฐานเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดเราถวายบุญที่กรรมฐานให้กับพระแม่ถวายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารักเราอุทิศให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณใช่ไหมคะแล้วแอร์ก็ถวายบุญให้กับเจ้าทงเจ้าที่ทุกที่ที่แอร์ไปแล้วก็ถวายให้กับพระแม่
ทำไมต้องตีสอง
จริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องเริ่มจากตัวเราเริ่มที่จะทำพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราขอพระแม่พระแม่เห็นความพยายามของเราพระแม่ยิ่งเอ็นดูท่านยิ่งเสริมท่านยิ่งช่วยเราค่ะ
คือลำพังขยันทำธุรกิจ
อย่างเดียวใช่
อย่างเดียวไม่พอ
อาจจะไม่พอค่ะก็ต้องมูด้วยค่ะแล้วก็ไปด้วยกันค่ะมีทั้งมูทั้งขยันค่ะมันจะยิ่งเพิ่ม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 เร็วขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นยอดไม่เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ